สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้หญิงออสิพาพี่น้องมาเบิ่งกิจกรรมยามเช้าของครอบครัวลภัสเฮาจ้า นี่จ้ามื้อนี้สำหรับมื้อนี้เช้ามื้อนี้สาวจอยเพิ่นก็ทำการถากหญ้าเตรียมสถานที่ปลูกบักทุเรียนต้นที่สองจ้าหญิงออกับสาวจอยก็ปลูกสำเร็จไปแล้วต้นหนึ่งเดี๋ยวพี่น้องสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อวิธีการปลูกบักทุเรียนให้รอดจ้าเดี๋ยวพี่น้องรอเบิ่งคลิปการปลูกบักทุเรียนค่ะหญิงออสิเฮ็ดให้เบิ่งทุกขั้นตอนเลยจ้าทุเรียน ภูดินภูเขาเตาเฮาจ้า <laughs> ว่าเป็นดินภูเขาไฟเด้อพี่น้องดินภูเขาเตาค่ะพี่น้องสวยสวยจ้านี่จ้าหลอดแล้วจ้าผ่านไปหนึ่งเดือนก็แตกยอดอ่อนยอดหยังออกอย่างหลายเลยจ้า นี่จ้าต้นทุเรียนเรา นี่ค่ะ ดินแดงจึงคืงค่ะพี่น้องค่ะส่วนทางลูกชายค่ะพี่น้องเพิ่นก็ทำการขนขี้ดินมาให้หน้าจอยเพิ่นจ้า ดินนี่เป็นดินจากเตาถ่านเฮาจ้าดินสีแดงๆคือกับดินภูเขาไฟกันทะลักว่าพี่น้องเบิ่งติล่ะ นี่ละจ้า สาวจอยเพิ่นก็สิโงยลงหลานชายก็สิเป็นผู้ไปค้นมาอีกค่ะพี่น้องเอามาเตรียมไว้ถ้าปลูกบักทุเรียนจ้า สำหรับเสาร์นี้ เฮาก็สิขุดขี้ดินปลูกตากแดดไว้ก่อนเดี๋ยวหญิงออสิเฮ็ดคลิปปลูกทุเรียนให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงเด้อจ้าจะคอยไปรับชมอีกคลิปนึงจ้า สาวจอยเพิ่นก็สิ คนสิทุบสิเคาะของเพิ่นอยู่นี่แหละจ้ะพี่น้องอวยมาทางผู้ชายจ้ะพี่น้องเมื่อกี้สาวจอยบัดนี้หันมาทางผู้ชายบ่าวตีค่ะ กับผู้กองลือกับ คุณพ่อเนาะจ้ะเนาะเพิ่นพากันเฮ็ดอีหยังแหน่ของตาลั่นเพิ่นก็สิพากันเตรียมที่ปลูกปลูกปลูกค่ะพี่น้องโอ้ยลิ้นพันกันปลูกพืชผักสวนครัวจ้าพี่น้องนี่จ้ะเพิ่นก็เริ่มเตรียมสถานที่กันจ้าเริ่มเคลียร์ดินเคลียร์หยังอ่าแจ้งพี่น้องไว้ก่อนค่ะหม้องนี้แต่ก่อนนี่เป็นเตาถ่านจ้าเนื่องจากว่าเตาถล่มลงค่ะพี่น้องเฮาก็เลยทำการถมเลยจ้า เอาดินเตาถ่านนี่ล่ะจ้าปลูกผักปลูกหญ้างามขนาดจ้าพี่น้องสิบอกเคล็ดลับให้เด้อจ้าเด้อนี่จ้าคุณตำรวจเฮาก็บ่าวตีกับตาลั่นเพิ่นก็ทำการอ้อมรั้วค่ะอยู่ดีๆก็แล่นดุยๆๆไปน่ะบ่แม่นหยังเด้พี่น้องเสียงวิทยุเอิ้นเพิ่นราศีน้องอึ่งราศีน้องอึ่งเพิ่นก็แล่นไปล่ะจ้ะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่ามีเหตุการณ์อิหยังเนาะจ้ะเนาะ ทางบ่าวตีก็ขุดต่อค่ะ เตรียมสถานที่เคลียร์สถานที่ค่ะก่อนที่สิซื้อเม็ดผักมาลงจ้าพี่น้องหญิงอ้อสิให้พี่น้องเบิ่งต้นผักเมกกับผักติ๋วเฮาจ้ะพี่น้องเบิ่งอ้วตัวอยู่พี่น้องเป็นตาแซ่บเนาะจ้ะเนาะเบิ่งนี่ล่ะค่ะพี่น้องผักเมกเฮานี่ยอดอ้วตัวเลยจ้ะพี่น้องโอ้ยป่นกุ้ง ก้อยงัวเบิ่งเด้เนาะพี่น้องเนาะกินกับผักติ๋วค่ะ กินกับผักเมกเนาะพี่น้องเนาะผักติ๋วกะแกงใส่เห็ดคือสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะบ่าวตีเพิ่นก็ทำการขุดต่อท่าอ้ายเพิ่นละจ้ะก็บ่ฮู้ว่ามีเหตุอีหยังเนาะจ้ะเนาะเพิ่นไป อ่าขึ้นวิทยุนำเขาอยู่จ้ะ นี่จ้ะส่วนตาลั่นก็สิเตรียมอ้อมผ้าจ้ะพี่น้องเพราะว่าบ่อ้อมบ่ได้ค่ะพี่น้องหญิงอ้อเลี้ยงไก่หลายจ้ะคันซั้นไก่ก็สิเข้าไปเคี่ยมุนเบิดบ่ได้กินละจ้ะพี่น้องผักมีสีใบเฮา บ่าวตีเพิ่นก็ขุดของเพิ่นไปแล้วจ้ะพี่น้องพยายามเคลียร์พื้นที่ให้อ่าเสมอกันค่ะ เพราะว่าหม้องนี้เป็นเตาถ่านเก่าเนาะจ้ะเนาะนี่จ้า เบิ่งไปนำกันจ้ะกิจกรรมยามเช้าของครอบครัวเฮาจ้ะพี่น้องนี่อีกมุมหนึ่งจ้า อันนี้พืชสมุนไพรเฮาเด้อจ้ะพี่น้องไว้ถ้าใส่ต้มไก่แซ่บๆนัวๆจ้ะพี่น้อง แล้วก็ยามมื้อเช้าค่ะยามมื้อเช้าคุณตำรวจเฮาเพิ่นก็สิเด็ดไปมื้อละยอดสองยอดเพิ่นก็ไปต้มดื่มยามมื้อเช้าค่ะ ดื่มร้อนๆเพิ่นว่า ดื่มแล้วก็บ่ปวดขาปวดแข้งสุขภาพดีค่ะหญิงอ้อก็ดื่มนำคือกันจ้ะเป็นบางมื้อเนาะจ้ะเนาะกินให้เป็นยาก็เป็นยาจ้าพี่น้องแต่ว่าหญิงอ้อลงทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเด้อจ้า กัญชาเฮาตาลั่นก็ทำการเอาลวดเอาเขาเอิ้นอิหยังล่ะพี่น้องตะข่ายบ่จ้าตะข่ายขาดค่ะพี่น้อง <laughs> มาอ้อมจ้าพี่น้องเอาตะข่ายขาดมาอ้อมอ้อมบ่แล้วดอกพี่น้องหญิงอ้อสิได้ไปซื้อมาใหม่อยู่เขาสั่นไก่ก็สิหมนเขาคือเก่าจ้าพี่น้องเพราะว่าไก่นี่ดื้อแฮงจ้านี่ล่ะจ้ะตาลั่นแล้วก็สิอ้อมของเราแล้วก็คุมเฮ็ดของเราอยู่หั่นล่ะจ้ะหม้องใดขาดแล้วก็ตัดออกทางผู้กองเพิ่นย่างลงมาเพิ่นก็มาแจ้งว่าโอ้ยมื้อนี้สิได้ไปรปภเด้อเพิ่นว่าเขาสิมามอบถุงยางชีพเพิ่นว่าเอาไปก็ไปตัวจ้ะก็แยกย้ายกันไปหน้าที่ไผหน้าที่มันเนาะจ้ะเนาะนี่จ้าก็สิได้อ้อมพอได้ตะลั่นอ้อมแล้วก็สิได้หาเม็ดผักมาปลูกแล้วจ้ะพี่น้องบัดนี้หญิงอ้อก็ว่าสิปลูกผักบุ้งผักสลัดในเด้อบ่ตีเพิ่นว่ามักกินเพิ่นว่าผักสลัดสาวจอยก็ว่าหาบักเขือเทศเด้อมาปลูกไว้ถ้าตำส้มก็ปรึกษากันล่ะพี่น้อง
ไม่เป็นไรผมผมผมเข้าน้ำหอยได้อยู่
หลังจากเฮ็ดนานผักแล้วบ่าวตีเพิ่นก็มาขุดขี้กระเดือนไปเตรียมไว้ถ้าใส่เบ็ดจ้ะพี่น้อง
มันมีเส้นทาง บริบูรณ์เข้าบ้านหอยเข้าบ้านสีหาได้อยู่
นี่จ้ะสาวจอยก็แยกไปขุดอีกฝั่งหนึงจ้ะพี่น้องสาวออกบ่ได้ไอ้หญิงออกบ่ได้นำไปทายนำสาวจอยเนาะจ้ะเพิ่นขุดไปแยกไปขุดอีกฝั่งหนึงจ้ะแบ่งกันไปเนาะจ้ะเนาะบ่าวตีก็ขุดขี้กระเดือนไปหยอกหลานไปละจ้ะพี่น้องพุ่นจับขี้กระเดือนโยนใส่กันห้องกากกากต้นมะฮุ่งสาวอันต้นมะฮุ่งหญิงออสวยบ่พี่น้อง นี่จ้าอันนี้พังฟังเทิงนี่ก็สิเป็นอันต้นตะลิ่งปิงเด้อพี่น้องกำลังออกดอกค่ะ สวยบ่จ้านี่จ้ากำลังออกดอกจักหน่อยก็สิเฮ็ดน้ำปลาหวานกินยั่วๆสู่พี่น้องกินละจ้ะหันมาอีกมุมหนึงจ้าพี่น้องอันนี้เป็นกล้วยหอมทองจ้าเครือใหญ่เครือยาวทั้งใหญ่ทั้งยาวจ้าพี่น้องคุณสาวจอยเพิ่นก็นั่งขาขึ้นหางเพิ่นไปขุดขี้กระเดือนมาเมื่อยจ้าพี่น้องนั่งชมวิวอยู่ข้างเตาถ่านเพิ่นจ้าอันนี้ก็ดอกแคที่อายบ่แคจ้าพี่น้องอุ้ยงามบ่พี่น้องดอกแคหญิงอ่อสวยสวยเด้อจ้านี่จ้าแกงส้มเบิ่งเด้เนาะแค่เตี้ยจ้าพี่น้องบ่ได้ต่อยได้ปีนยากจ้าต้นพอเพียงเคิงขาโต้ยเฮานี่ล่ะจ้าส่วนอันนี้ก็เป็นบักพร้าวน้ำหอมอยู่หน้าบ้านจ้าต้นเตี้ยๆต่ำๆจ้ะพี่น้องเพาะไว้ถ้าขายพร้อมเพราะว่าพี่น้องเพิ่นสั่งจองกันไว้หลายเนาะจ้ะเพราะว่าบักพร้าวต้นนี้ปลูกสามปีได้กินหน่วยจ้าอันนี้เป็นเสาวรสเฮาจ้าพี่น้องอยู่ในซุ้มประตูหน้าบ้านเนาะจ้ะเนาะนี่จ้าเสาวรสหวานจ้าหวานพี่น้อง กินนี่ก็ส่วงวะเลยล่ะจ้าหวานๆส้มๆแหน่จักหน่อยจ้า นี่อวยมาทางนี้จ้าพี่น้องเป็นสวนกล้วยหอมทองกับกล้วยน้ำว้าดำจ้า อันนี้ต้นบักฮุ่งจ้ะกำลังลงเนาะจ้ะเนาะ ส่วนนี้เป็นต้นบักทุเรียนที่เราปลูกแล้วรอดจ้าพี่น้อง กิจกรรมยามเช้าในครอบครัวเราก็สิประมาณนี้จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะที่ติดตามรับชมลภัส แฟมิลี่เฮาอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า